ออก
พระเอกของรัก
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไหน สาวสเมนเซนมาสักก็คือ
เออ คือคือ คือสาวเซเว่นเซนแฮง
ใครว่าจะเป็นสาวสเวนเซนมานี่เดี๋ยวนี้
เหมือนอยู่นะ พนักงานเซเว่นเซน
เหมือน
เขาบอกว่าฉันเป็นสาวสเวน
พนักงานเซเว่นเซน
โอ้ยอีฮัมมึงมึงก็คือแต่กระโปรงมึงนี่แหละกูบอกเลย แล้วก็เสือข้อกลมพร้อมนะ
เอาไปเลย
คือ ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบนี่ใช่เลย
พนักงานเซเว่นเซน
ไป
เหมือนมาก ว่าอันนี้เกือบคู่ใจเลย
แมนเกิดพูดคู่ใจ
เขาเล่นแบบนั้น
เขาเล่นแบบนั้นเล่นใหม่
อันนี้ อันนี้เป็นลาพันเซลเนี่ยเป็นอีแม่แม่มดอ่ะมาแอปเปิลนะ
ย่านมืออื่นนั่นย่างจังสีอยู่แม่มือจังสิว่าย่างจังสีติ
อีฮัมมึงส่งให้กูแตกดูกว่ะ
ว่า
ส่งให้กูแตกดูกโคกๆแล้วตอนนี้
เจ้าบ่ได้ใส่มันคือสิแตก
แอปเปิลอาบยาพิษไหมจ๊ะ
ใจเย็นอีฮัมมึงสาวสเวนเซนมึงลงมาถอยอีสเวนเซน
คือบ่คือคือคืออีหลีถ้าใส่รองเท้าผ้าใบนี่ใช่เลยเดะนี่
คืออีหลี เออ
ไปเลยค่ะ
ว่า
ลงมาเถอะ
ทีนี้ฝากกันนะพี่น้องนะค่ะศรีสะเกด
ค่ะ บ๊ายบาย
กันทรลักษ์เพาะกัน
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ไปหาของอีสก่อน
เตะ
หาแนวอีสปะนี่
บออีดบ่ได้แล้วบ่มีแนวอีด Enjoy eating ไหมนี่
ไม่เอ็น เรามาช็อปตลาดเช้ากันนะคะ
ไอ้แม่แกงแกงเข้าไปผมเนี่ยพี่เปิดพ่มผมมานี่
ว้าว
บ่มีไปซื้อยายนุ่น
ขาถือมาอยู่หกสิบบาท
อันนี้ไม่แม่อันนี้มันจะได้ไปจากเสียพี่น้อง
เฮ้ย ขอบคุณ บ่ค่ะ
ตั้งอยู่ไสอะ
บ่แม่นของหนูเด้อค่ะ
ไม่ได้ให้ค่ะ
ขาย
เอาอันอยากกินขนมหวานอันนี้ผมว่าเด็กสื่อไปหาจ๋ามา
เอามาพี่
เอาห้องไผเหรอ
นี่แม่เอามกอันนี้ให้หนูหนึง
เจ้าก็เอาตั้งไว้ข้างหลังเจ้าก่อนเดี๋ยวเขามาถามเอาเออ
แมน
เอาอันนี้อันหนึ่งมกยังนี่มกน้ำใหม่จะไหนมกปีได้นี่
อันนี้มกอีหยังนี่แม่
เจเล่
พี่จะเสียบเนาะ
อุ๊ย
ได้เอาอยู่ป่ะนี่
เอาสองหมก
เอานี้นะ
อันนี้หมกอะไรครับ
เอานี่มกปลานี่ปลาปลานี่อย่าง
อะไรเถ่า
อันนี้หมวกอะไร อันนี้หมวกอะไรครับ
หมกปลาซิว
เสียงใครครับเมื่อกี้นี่
เสียง เสียงเขา
หนูไก่สองหลักกับปลานี่ใส่น้ำกัน
เสียงเขา เสียงเขาเอง
เอาอันทอดมันน้ำเนี่ย
อาบน้ำไปน่ะ
แม่เอานี่อันสเอามกเท่าใดคะนี่
ถ่ายได้ด้วยถ่ายด้วยสิอาบน้ำน้ำอยู่
เอาสองอัน
อันนี้
อันสามหมกตรงหมกละสิบได้บ่
ต่อเนาะแม่น
เอาไว้นั่นแหละ
สามมกห้าสิบเนาะแม่เนาะอ๋อ
เยี่ยผมก็เดี๋ยวผม
บ่บ่บ่เลยแม่น
ไม่เอาข้าวเหนียวผมเนี่ย
เอาแม่นค่ะ เอาเงินมาส่ำนี้ล่ะ
ข้าวเหนียวผมเนี่ย
เอาเมื่อมาทำนี่แม่ก็ต้อง
เอาใช่ครับ
แม่นสองอันซื่อๆนี่หมกอันนี้สองอัน
ย่างละหมกย่าย อันใดห้องข่อยบัดนี้ อันนี้
สามอย่าง
เอาทอดมันน้ำเท่าใดนี่
อาหารเช้านะคะ ก็ โอเค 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 โอเค
คือบอกคอย
ได้แล้วด้วยพี่น้องของของกิน ได้หมก
หมกอะไร
หมก หมกกับปลาซิวอ้าว
เออโอเค โอเค
พ่อการกับน้องเงาะนะฮะได้แนวกินแล้วหมกปลาซิวเด้อพี่น้องมื้อนี้เราก็สิไปนอนบ้านบักฟิล์มนะฮะ บ้านน้องฟิล์ม <laughs> บ้านน้อง บ้านน้องฟิล์มอะ
ไก่โยโย่
แม่ออกกำลังกาย
อะไรอะ
หอนเอวแม่หอนเอว
หมกปลาซิวอ้าว
เอาหอนเอวแม่หอนเอวหอนเอว
เปีย กด
หอนเอวหอนเอวหอนเอว
เกียร์รถที่ใส่นี่อ๋อกูลงโฆษณากันว่าจะรถอยู่ใส่ดีจังตัวเป็นคนมานอนรถ
อ้าวกดเทนยังวันนี้
คนที่ไปขอนแก่นย้ำแต่
มึงใส่เสื้อผิดทางเนี่ยบ่เป็นหยัง
โอ๊ยแล้วประมาณติด
โอ้ย
บ่เกี่ยวค่ะ ปกติกับประมาณนี้แล้วค่ะนาเวนี้ก็ได้มือนี้ก็ได้หกสิบมือละหกตีสี่สิบ
พี่น้องครับ เบิ่งเอียงนะครับเนี่ย
ลอดท้องสาง
เบิดขึ้นเลยอยู่ร้อยเดียว
คือ พี่จัง
ฮะ
ฮะ
รอรถใส่ซ่อมสร้างรอ
นั่นเบิดขึ้นในร้อยเดียว
แต่มึงมาบ้านคือว่ากลัดรถแถวนี้
มันดีบ่นั่นจัว
ฮะ
แถวนี้ตัวมันใกล้กว่าไปสีเกียนี่ใกล้กว่า
สิไปใส่อุดรบ่
บ่ไปบ้านแพง
ไปสารคาม
ไป
ไปแล้วข้ามอยู่นี่ไกลกว่า
ไปไปอย่างสละครับ
เฮ้
แค่แถว
นี่
เจ้า
แถวมันหลุด
ไปเขินน้ำไอ้ายนี่
นี่อยู่นี่ใกล้กว่า
ก็นี่เด้จะไปคืนนี้เราไปล่องลอยเอ็ดเพื่อนที่เขา
นี่
เออ
บอกแม่
ผู้ใดว่าสิไปจะสีเกียรกัน
แมน
ผู้ใดบอกสัตว์
กับปีนว่าเยอะ
ผู้ใดว่าจักเถื่อ
บอสิไปมื้อนี้บ่
ไปวันนี้สิ เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้เห็นบอกมืออื่นนี่
เบิ้ง
มันอยู่โคราช
มึงเราไปโคราชแล้วก็ลงกรุงเทพได้ไหม
เอื้อนไปจักราช
อิหยัง
โอ้อ๋อ
โอ้ที่ไดเซอร์โอ้
เบิ้งไอ้ายสิบอกไอ้ายสิแนะนำ
กดโอ้โอ้ที่ไดเซอร์โอ้ยมันจ๊อบมากเลยจ๊อบโอ้ซาร่า
บ่ จอร่า
โอ้ซาร่าโอ้
ยอดเยี่ยมมาก มันลดน้ำหนักได้เยอะเลยนะจอร์จ
มันเยี่ยมมากเลย
เขาเรียนนายคอยมากแต่ว่ามีเกียรติ
โอ้ คุณจะได้พบนวัตกรรมใหม่
อย่างเอตาจิน
น้องซาลาเนาะ
ในวันนี้โอ้ซาร่าคุณดูสิ
เออ
โอ้ มันเยี่ยมยอดมากเลยอ่ะ
คุณลองมาสัมผัสดูสิจอร์จมันยอดมากเลยนะ
คุณจะได้รับ
ยังก่อนยังก่อน
ซาลา
ประสบการณ์ใหม่ ๆ ในการออกกำลังกาย
ซาลา เอตาทิน
ฮะ
ซาลาไง
เช่าที่ไปเช่าเช่าที่
อีปลายหนามึงจะไปยังสัตว์มาเบิ่งกันนะ
ไป
อันนี้คือออกแล้วช่วงเข่านะคะ
โอ้
อันนี้มันด้วยช่วงเข่า
มันมันยอดเยี่ยมจริงๆเลย
มันได้ได้อันมันได้ก้นค่ะตรงนี้
อ๋อ มันได้ก้น
ค่ะ อันนี้มันได้ช่วงเอวค่ะ
นี่หอนหอนเริ่มหอนหอนไป
วันนี้
อ๋อ
จะเจ็บคิง
คือลุกขึ้นมาลุกบ่ได้ลุกบ่ได้ครับ
คุณครับอันนั้นมันมันมีน้ำหนักอีหลีบ่นั่นเนาะ
นี่ตัวกับนางหมูจุ่มครับ
แต่ ฟิตเนสฟิตเนสเนี่ย
เจ้าหูโยมกดเหรียญแนวไหนมือนี่
บาเบลนะเขาเรียกว่าบาเบล
นี่นะโยมกดเหรียญแนวกดเหรียญแนวนี่
บาเบลก็ดัมเบลคือกันปะ
อันนี้จริงๆเขาอะไรหนึ่งขาบอก
ปลาเป็นเป็น
คนมันเล่น
ก็
เอาไปด้วย
คนมันยางมากมันเล่นเนี่ย
บ้าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เขาเล่นขาอีหลีเป็นบอ
ดัมเบลมันจะเป็นที่ยก
ไม่เป็นบอ
แหม
มึงก็จะเสกขึ้นมาเป็นฟากเสกขึ้นเป็นฟากมาดิ
เอาอันไหนตัวไหนที่เขาเอามาให้นั่นเจ
อ่า
ตัวไหนอ๋อนั่นน่ะมันเป็นฟองติดแคท
คือว่าอะไรได้
เอามันก็ดู
ใส่
อันนี้สูเขียก็เซ็ตที่
เอาเบอร์ เอาไอ
ก็แสบตาเดี๋ยวสัว
นี่มาแล้ว
เอาที่ทำมาแบบมาก่อนเถอะ
ว่าทำลายดอก
มันเป็นไอ้นี่หรือเปล่า มัน
นี่นี่การทำลายของแท้
มันเป็นโฟมล้างหน้า
มันเป็นคลีนซิ่ง
ได้อยู่
มันเป็นคลีนซิ่ง
กูอยากลากลับบ้านให้แคทให้สูอยากลากลับบ้านกับเจ๊แคทจังเลยอ่ะ
ทำลายของแท้ดิ
แม่ปอบอกว่าถ้าอยากลาต้องเรียกเขาว่าพี่
อืม
พี่ปอหนูขอลาวันนี้นะคะหนูก็บอก
นี่ได้เคล็ดลับมา ก็เลยใส่จ่อย